สวัสดีเอฟทุกท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับพบกับผมนายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับนะวันนี้มีรถกระบะแคปเข้าใหม่1คันครับ บอกเลยว่าสุด exclusive ของหายากของ rare item นะครับในปี 2567 นะครับผมนะ เป็นเจ้า Toyota นะครับ Mighty X ตาเต็มโป่งหน้าโป่งหลังรุ่นพิเศษ SGL Plus นะครับนะ SGL Plus หรือตาเต็มโป่งหน้าโป่งหลังรุ่นพิเศษกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ปีอยู่ที่ปี 2540 หรือปี 1997 นะครับผมนะอายุก็ 27 ปีแล้วนะครับ อายุของเขานะแต่บอกเลยว่า สภาพของเขานี่ยังกับสาวอ้อๆนะครับนะบอกเลยนะครับสภาพ1ใน100นะครับนะสภาพสวย1ใน100หายากมากเลยครับกว่าผมจะหามาได้นะครับบอกเลยว่าหายากเลยนะครับผมนะของ rare ของ item นะครับผมนะสีบรอนซ์ครับสียอดนิยมนะครับนะเครื่องดีเกียร์ดีพวงมาลัย power น็อตฝากระโปรงไม่มีการแกะ ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า สภาพค่อนข้างจะเดิมสภาพคันนี้ผมให้ สำหรับผมนะ ผมให้ 90% นะครับ 90%สีค่อนข้างจะบางโดยรวมผมมองว่าบางนะครับผมนะอาจจะมีเก็บมาบ้างตามกาลเวลานะครับเดี๋ยวพาดูรถกันบ้างครับผมตัวนี้เป็นรุ่นตาเต็มโป่งหน้าโป่งหลังนะครับคาน J นะครับคาน J เดี๋ยวพาค่อยดูว่าเดิมจริงหรือเปล่า นะ เดิมๆขอเจ็บมือเลย เหล็กทั้งคันนะครับรถกระบะยุค 90 นี่คือเหล็กทั้งคัน นะครับผมนี่ให้ดูครับโป่งหน้าโป่งหลังตาเต็มนะครับผมนี่โตโยต้านะครับหายากนะครับ ป้ายบร7743ลำพูนนะครับแต่รถจอดที่ร้านเก่งรถบ้านจังหวัดนครพนมนะมาไกลแต่ ลำพูนเลยนะครับนะแต่เจ้าของเขาอยู่จังหวัดใกล้ผมนี่แหละนะเพราะว่าเจ้าของเขาจ่าวให้นะครับคันนี้ผมก็เลยไปซื้อกับเจ้าของเขาคาเฮือนเลยนะขับมาจากลำพูนก็ถึงภาคอีสานนั้นก็ 600-700 โลเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะครับผมนะนี่ให้ดูครับนี่ กระทรงกระซีสวยนะครับผมนี่ กระทรงกระซีสวยนะครับนี่ให้ดูทรงรถกระบะครับผมนี่ของหายากนะของแรครับผม นานๆทีได้เข้ามานะนี่แม็กมึกยังเดิมเลย ครับไปดูครับทรงสวยทรงดีทรงหล่อนะครับบอกเลยว่าขับไปเสยนี่ก็มีแต่คนมักขับคันนี้บอกเลยหล่อๆนะครับนะบททุกยุคครับผมต่อให้เขาจะอายุ 30 ปีแล้วแต่บอกเลยว่าขับไปใส่บงอ้ายไผครับผมไปเมืองไปนาไปขับงานหลวงกับบ่อ้ายไผครับผมบอกเลยบ่แพ้วีโก้ผมบอกเลยวีโลยังอายขึ้นไปนะ <laughs> นี่ครับนี่ เดี๋ยวพาดูภาษีตัวกระบ้านครับภาษีตัวรถนะครับผม เต็ม 68 นะครับ 19 สิงหา 28ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบ็ดเสร็จครบเล่มทะเบียนเต็มใช้กันแบบยาวๆจนลืมฮอตโต้หมดนะครับพี่น้องแล้วก็นะครับเล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนนะครับเล่มมีครบเล่มจริง นะครับนี่บอกแล้วว่าเล่มทะเบียนมีครบนะนี่โอ้ นี่สภาอาชีพยังอยู่เลยนะครับผมนี่ก็น่าจะเป็นกระจกเดิมนะ TSGS นะครับผมนี่แต่ว่าค่อนข้างจะเดิมเนี่ย Hilux Power Steering นะให้ดูครับแม็กหมึกนี่แม็กแท้ตรงรุ่นนะครับถ้าเป็นตัว SGL กระจกไฟฟ้าเนี่ยแม็กเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยผมบอกมาก่อนว่ามันจะมีอยู่2เครื่องยนต์นะครับปี40เนี่ยมันจะมีเครื่องยนต์ที่เป็น 2.8 3L แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็น 2.5 2L แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 2L นะครับนะนี่ให้ดูครับยางเป็นยาง Maxxis ครับยางก็ถือว่าโอเคนะครับยางก็ถือว่าโอเคพอใช้งานได้นะครับนะแต่ว่าขับนี่โอเคนะครับขับดีนะครับยางดีเลยครับไปดูครับคันทรงคันซีนะครับ เนี่ย <coughs> เดี๋ยวให้ดูก้มไปดูนิดนึง เนี่ยบอกเลย signature เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ครับ คันซีสวยนะครับนี่ คันซีสวยให้ดูครับอ่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์โอ้โห1 ใน 100ครับนี่อ่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่มีซอกไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับผมโอ้โห รถแบบโคตรแห้งอ่ะคุณคิดดูอ่ะคันซีเดิมนะครับไม่ผุไม่ดามไม่ปะนี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมลายตะเข็บเม็ดอาร์คตัวเนี้ยชายขอบตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกตัวนะครับผมเห็นไหมนี่นี่นี่ เห็นไหมนี่ครับนี่ให้ดูครับนี่ นี่ครับนี่ให้ดูครับนี่ครบทุกตัวพื้นผิวสวยพื้นผิวเดิมนะครับ เดี๋ยวดูแชสซีตรงกลางนิดนึงนะ เนี่ย <coughs> แชสซีเขาจะสวยเลย นะครับผมนี่ ให้ดูครับนี่แชสซีสวยนะครับบอกเลยสภาพนี้หายากนะครับนะ ผมบอกเลยหาทั่วประเทศนะก็เผื่อจะหาได้นะครับสภาพนี้มันไม่ใช่ของง่ายเลย นะครับผมนะเผื่อจะหาได้ครับให้ดูครับนี่ พื้นหลังโครงหลังคาสวยนะครับสวยเรียบกริบเลยนะครับแถมได้เป็นสีบอลด้วย ครับไปดูครับภายในนี่ครับ นี่ ภายในสวยเรียบร้อยแบบผู้ดีอ่ะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้จริงนะครับผมนะและที่สำคัญนะปุ่มล็อกรถเดี๋ยวใช้งานได้ด้วยนี่ให้ดูครับภายในสวยนะครับแบบหรูหรามาเห่าแบบตะโกนนะครับแบบหรูหรามาเห่ามาหอนภายในแบบ luxury นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นคู่แข่งของเขาเนี่ยจะเป็นตัว TFR SX หน้าหนูคือคู่แข่งของเขาเลยเบาะกำมะหยี่ตกแต่งคล้ายๆกัน นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมชอบของไมตี้นะเพราะว่าดูแบบคลาสสิกคลาสสิกอะ retro retro อะเพราะว่า รถยุคกระบะยุค 90 สิ่งที่ผมชอบของเขาเนี่ยคือวัสดุและการใส่ใจของรายละเอียดของรถยนต์เพราะว่าหนึ่งแหละ การที่เขาใส่ใจรายละเอียดเนี่ยรถใหม่ไม่มีนะเบาะแบบนี้อะส่วนใหญ่เป็นเบาะหนังหมดแล้วแต่เนี่ย คือแบบรถผ่านการใช้งานมา 27 กว่าปีนะครับดูครับเบาะนี่กับ รถใหม่นะครับผมแบบสวยกิ๊บเรียบๆเลยเนียนๆเลย แบบคลาสสิกวัสดุ touching คือดีมากนะครับให้ดูครับนี่ สวยจริงนะครับผมนี่สวยจริง นี่ มาดูก็จะแบบประมาณนี้เลยหัวเกียร์ดูดิมีลอกไม่มีรุ่น นี่หัวพวงมาลัยสวยนะครับผมโอเคนี่ให้ดูครับนี่ สวยแบบตะโกนนะคันนี้ บอกเลยให้ดูครับนี่ ภายในเบาะหลังนี่โอ้โหยังกับรถใหม่ออกห้างป้ายแดง นี่ครับโลโก้โตโยต้ายังอยู่เลยของแท้นะครับนี่โอ้ บอกเลยว่าสภาพนี้สวยหายากแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า1ใน 100ยังไงให้ดูครับ ตะเข็บตรงนี้เดิมเห็นไหม ตะเข็บตรงนี้เดิมชัดเจนเห็นไหม รถเก่าตะเข็บตรงนี้เดิมนะครับแสดงว่ารถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับสภาพเดิม แล้วก็ดูกาวซิลิโคนครับ เห็นไหม กาวซิลิโคนมันไม่แข็งเกินไปนะ นี่เห็นไหมกาวเดิมนะครับนี่ ไม่กาวเดิมนี่ดูครับน็อตแก้มข้างแบบ สวยแบบตะโกนนะให้ดูดิน็อตต่างๆไม่มีการขยับเลยนี่ตะเข็บดีนะครับนี่เนี่ย ให้ดูอ่ะนี่แกะให้ดูก็ได้เอานิดนึง มันแกะยากมากเลยนะครับไอ้นี่นะผมก็เลยไม่อยากแกะเขานี่ ให้ดูครับทรงรถ ทรงสวยทรงดีนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนะครับเพราะอยากให้ FC นั้นเบิ่งแบบเต็มๆชมๆนะครับผมนะนี่ ให้ดูครับตัวแท็กซี่ แท็กซี่สวยนะครับผมไม่มีผุไม่มีดามไม่มีหัก นะครับผมนี่ เนี่ยไม่เนียบเดิมนะครับผมนี่ รถอาจจะเคยใส่คอกทำมาหากินบ้างนะครับเพราะว่าหนึ่งแหละรถเก่า27 ปีอ่ะใครจะไม่ใส่คอกไปทำมาหากินนะผมพูดตรงๆกันแหละ <laughs> แต่นี่ธรรมดาครับใส่คอกทำมากินก็ว่าหนึ่งแหละแต่ธรรมดานะรถเก่าเราดูสภาพนะครับนะไอ้นี่ไม่ใช่ตัวตัดสินหรอกครับสภาพเป็นตัวตัดสินต่างหากบางคนน่ะเขาใส่คอกเขาใส่ไปเข้าไร่เข้าสวนเขาไปใส่นู่นใส่นี่ บางคนเขาดูแลรถดีนะผมบอกเลยนะครับผมเนี่ยธรรมดาครับรถเก่าต้องเข้าใจแต่ว่าแต่สภาพเนี่ยเดิมเนี่ย นี่ดูทรงรถแบบนี้ นี่ทรงรถทรงสวยทรงดีนะครับพอดีมีสายเข้ามาครับขอคุยกับลูกค้าสักครู่ผมพอดีลูกค้าโทรมาเกี่ยวกับถามเรื่องรถนะครับผมนะว่ากันต่อครับผมนี่ครับ นี่ครับทรงดีทรงเดิมนะครับบอกเลยว่าทรงหล่อ นะครับผมนะเป็นตัว บันไดข้างเลยนะครับผมบันไดข้างติดจากตรงยุคนะครับแท้ตรงยุคเลยยุค90นะครับนี่สติ๊กเกอร์อยู่แต่บอกเลยว่า นี่สติ๊กเกอร์ SGL ยังอยู่ คุณไปหาได้อะสภาพเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะ บอกเลยว่ารถเก่าขนาดนี้ฝาท้ายที่จะได้เดิมอะยากหายากนะแต่นิ้วดูดิ นี่ครับฝาท้ายแท้ นะครับเดิมๆเลย ดูครับว่าแท้ไงเนี่ย อยู่ครบเนี่ยน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดเลย <laughs> ผมคิดดูเอาอะตะคงตะเข็บเนี่ยเดิมนะครับรถเนี่ยบอกเลยว่าบรรทุกไม่หนัก เสายังเดิมเลยไม่มีการจิ้มไม่มีการอะไรเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ให้ดูครับพื้นกระบะนี่เขายึดไว้นะนี่ ผมก็ไม่รู้มันเป็นไรเขายึดไว้แต่ว่าพื้นกระบะผมการันตีว่าไม่ผุบ่พังบ่ก้อนครับนี่ครับ นี่แอร์ยังอยู่ครบนะครับน็อตไม่มีการขยับนี่โลโก้ยังอยู่อ่ะฝาท้ายบานพับเดิมนะครับผมเนี่ยเส้นกาวซิลิโคนปะเดิมเลยให้ดู เนี่ยเดิมเลยนะครับนี่ใส่โครงแบบ เม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกตัวแต่ใส่แม็กไนเนอร์นะครับผม สภาพนี้หายากนะครับกับราคานี้ผมบอกเลยว่าคุ้ม นะครับ <coughs> นี่ เนี่ยนี่ ให้ดูครับคัน ให้ดูครับคันทรงคันซีสวยนะครับไม่ผุไม่ดามบอกแล้วว่าพื้นคันซีเนี่ยพื้นช่วงลงช่วงล่างยังไม่ล้างเลย นะครับนะยังไม่ล้างเลยนะครับให้ดูครับแหนบเดิมนะครับ ยางอะไหล่มีมาให้หนึ่งเส้นแต่ให้ดูครับนี่ พื้นกระบะสวยๆบ่ผุบ่พังบ่ก้อนนะครับนะพอรถบูอยู่ใกล้น้ำเค็มพอรถมันอยู่ใกล้น้ำเค็มนะครับผม ให้ดูครับนี่บอกเลยว่าพื้นสวยกิ๊บมาก นะครับผมนี่ แต่ผมบอกแล้วว่ารถเมืองเหนือคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะสภาพสวยนะเพราะสภาพนี้หายากมากรถพื้นกระบะไม่ผุไม่พังไม่ก่อน นะครับผมเจ้าของเขาอยู่ภาคอีสานอยู่จังหวัดใกล้ผมนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าแฟนแกเป็นคนเหนือนะครับผมคันนี้ แฟนแกเป็นคนเหนือนะแต่ว่ารถเมืองเหนือสวยจริงคันนี้นะครับผมนะ ให้ดูครับทรงสวยทรงดีทรงหล่อนะครับผม บอกเลยว่าขับไปหั่นไปนี่กระบะตกยกขับตกยุคครับผมนี่นะนะ วีโก้กับรีโวมีไอนะครับผมนี่หล่อๆนี่อาจจะมีรอยขนขีดขนแมวครับเพราะว่าผมนะไม่อยากขัดเพราะว่าผมนะอยากให้ปล่อยเป็นรถของ signature คันนี้นะครับผม ให้ดูนะครับ นี่อาจจะมีหนามีบางบ้างแต่ถ้าว่าดูรวมโอเคนะครับนี่ ยางดีสี่เส้นเจ้าของเดิมใช้งานน้อยนะครับนี่ ดูดิแม็กจะเป็นแม็กเดิมของตัวรุ่นพิเศษ XGL เลยนะครับแม็กนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าหาซื้อยังหาซื้อไม่ได้เลยเรานะ หาซื้อยังหาซื้อไม่ได้เลยนะครับผมนี่แม็กสวยนะครับผมนะ ให้ดูครับนี่ คันทรงคันซีสวยนะครับผม คันทรงคันซีสวยไม่ผุไม่ดามไม่ปะนะครับผม บอกเลยว่าคันนี้สภาพ1 ใน 100สมคำล่ำลือครับไม่สมคำล่ำลือครับนี่คือเรื่องจริง นะครับนี่สวยนะครับนี่ บอกเลย พื้นคันซีสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูพนักงานขับกันบ้างครับผม อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับผมอากาศเริ่มค่ำแล้วนะครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับรุ่นกระจกไฟฟ้านะครับนี่บอกเลยว่ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้จริงทุกบานนะครับนี่ signature ที่ผมบอกเลยว่าการเก็บ detail ของรถคันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบหายากมากครับให้ดูครับ นี่ครับ สวิตช์ปลดล็อกรถอ่ะใช้งานได้อ่ะ บอกเลยเนี่ย เนี่ยนะครับผม นะมันเก่าแล้วครับแต่มันขึ้นลงได้นะเนี่ย ถ้ามันขึ้นลงได้อันนี้การันตีแต่ว่าข้างนั้นเห็นไหม เห็นไหม เอามาขึ้นนั้นปลดล็อกได้นะครับผมมาให้ดูครับภายในสวยแบบ luxu รูรามาเฮานะครับผมนะ luxury นะครับนะภายในสวย luxury เพราะว่าตัวพิเศษ เนี่ยตะเข็บตรงนี้เดิมนะครับ ตะเข็บตรงนี้เดิมนะครับผมเนี่ย เส้นกาวปะซิลิโคนเดิมเลยครับนี่ เส้นกาวปะซิลิโคนเดิมน็อตแก้มข้างไม่มีการแกะการขยับเลยนะครับผมนี่ ส่วนทรงสวยนะครับผมนี่น็อตแก้มข้างเดิมนะครับถูสภาพนี้หายากมาก นี่ครับนี่ ตะเข็บตรงนี้เส้นเดิมนะครับเห็นไหมตะเข็บตรงนี้เส้นเดิม เดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้นี่ พอแกะได้อยู่นะครับข้างนี้ให้ดูครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมอ่ะคิดดูอ่ะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมกลมเรียงสวยนะครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยนะครับผมนะ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยบอกเลย ว่าสภาพนี้ซื้อไปยังไงก็คุ้มอ่ะซื้อไปก็คือขับได้เลยไม่ต้องซ่อมนะครับ นี่สติ๊กเกอร์เดิม label เดิมจากโรงงานอ่ะ เดี๋ยวผมพามาสตาร์ทรถยนต์กันบ้างครับผม บอกเลยคันนี้เครื่องฟิตกำลังอัดดีแทบไม่ต้องเผาหัวนะครับผม เนี่ยดูครับเสียงเครื่องยนต์เนี่ยให้ดูครับภายในสวยนะครับนี่นะ เดี๋ยวให้ดูครับนี่ ไฟนี่ เลขไมล์เพียง 201,000นะครับไมล์เพียง 201,000นะ นี่แต่ว่าไมล์ถือว่าน้อยนะถ้าเป็นไมล์จริงนะ <laughs> เพราะว่าน่าจะไมล์จริงแหละครับดูจากดอกยางอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมนะไมล์ 201,000ถือว่าน้อย แล้วก็ให้ดูครับนี่ เรือนไมล์ต่างๆสวยกิ๊บนะครับผมเรือนไมล์สีแบบ ไม่ซีดเลยตัวนี้สีตามกาลเวลานะครับผมนะเนี่ยสีตามกาลเวลาเรือนไมล์ใช้งานได้ครบทุกเกรดไม่มีอันไหนเสียนะครับอันนี้ลองขับมาแล้วนะครับขับดีขึ้นได้ทุกเกรดนะครับผมขึ้นเกรดตรงแน่นอน เนี่ยเก็บน้ำมันอุณหภูมิหม้อน้ำความเร็วรอบกิโลใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้บอกก่อนเลยว่าแอร์ เย็นนะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะนะไม่ยังกระหดมันนะครับพี่น้อง <laughs> แอร์เย็นจนหดหมดนะครับนะให้ดูครับตัวนี้มี cup holder มาให้ด้วยที่ใส่แก้วน้ำนะครับผม cup holder นะครับผมที่ใส่แก้วน้ำเป็น signature ของ Mighty X เพลง เครื่องเสียงมีให้แต่เพลงไปร้องเองนะครับเพราะไม่รู้ว่าเปิดยังไง <laughs> ผมเปิดไม่เป็นนะนี่แต่บอกเลยว่าหัวเกียร์นี่บ่มีลอกบ่มีรูดครับนี่หัวเกียร์พวกนี้ ป้า1 ใน 100อะไรครับคันนี้เกียร์เหยียบดีคลัตช์ไม่มีเสียงอีดไม่มีเสียงอาร์ตเลย นะผมปกติรถเก่ามันจะมีเอียเนาะอันนี้แบบแทบไม่มีเลยนี่ครับ เกียร์เข้าดีเกียร์บ่มีลอกบ่มีรูดบ่มีรุดเด้อครับเด้อ นี่นะครับเนาะนี่ให้ดูครับนี่คอนโซลสวยนะครับคอนโซลสวยนะครับผมนี่ สองชั้นนะครับคอนโซลสวยนี่ อ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม พาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผมเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีครับ2,500รหัส 2L ครับตัวนี้เป็นรหัส 2L นะครับบอกเลยว่า อึดทึดทนประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีฟังเสียงเครื่องครับผม เครื่องแบบ เดินนิ่งๆอ่ะเดินแบบไม่เคกไม่อะไรเลยไม่มีสั่นด้วยนะ แค่ดูครับนี่ เครื่องดีปั๊มดีนะครับ ไปดูครับนี่ กำลังอัดดีนะครับผม กำลังอัดดี ให้ดูเลยก็ได้เห็นไหม ขอให้ดูแล้วไม่มีควันมีไอนะครับ การันตีว่าขับทางไกลได้สบายเพราะว่าเทสระบบเครื่องขับมาจากลำปางขับมาจากลำปางบ้านลูกค้า นะครับถึงมาถึง นครพนมขับมาถึงมุกดาหารนะบ้านลูกค้าอยู่มุกดาหารก็600-700 กิโลนะครับการันตีว่าเครื่อง test ผ่าน ครับขับทางไกลสบายหายห่วงดูครับคอมแอร์เย็นนะครับ แบบเสียงเครื่องแบบเพราะมากนะครับผม ดูเขาเปิดหม้อน้ำนิดนึงนะครับไหนให้ดู เห็นไหม น้ำแบบนิ่งๆเลย ถือว่าโอเคนะครับน้ำไม่ดันนะ ถือว่าน้ำนิ่งอยู่นะครับผม อันนี้ การันตีเลยนะครับน้ำนิ่งนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องนี่แบบ โคตรดีอ่ะขับทางไกลสบาย ใครซื้อคันนี้ไปบอกเลยว่าช้ำทุกเละครับผมนี่ เพจเดิมโรงงานอยู่ครบ Engine 2L นะเพจเดิมโรงงานแต่สติ๊กเกอร์อาจจะมีลอกรุ่นบ้างตามสภาพกาลเวลาแต่ว่าสติ๊กเกอร์เดิมมกอยู่ครบดูดิ แผ่นเพจดูนะ น่าจะไม่แท้นะครับนี่เห็นไหม น่าจะไม่แท้เลยครับเพราะว่าไม่สายพาน timing เปลี่ยน29 ตุลา 2546 แต่ตอนนั้นไม่ที่แสนโลโอ้ แสดงว่าไม่200,000 โลตัวเนี้ยไม่จริงครับเพราะว่าหนึ่งแหละ ดูดิ สายพาน timing ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนไปแสนกว่าโลเองเพิ่งเปลี่ยนไปแสนต้นเองนะครับ นี่เปลี่ยน29 ตุลา 2546 เปลี่ยนสายพาน timing เมื่อ40 ปีก่อนที่แล้ว <laughs> แบบ สุดคันนี้สุดเลยและที่สำคัญนะมีจุดที่สุดกว่านั้นอีก โอ้โห โอ้โห30 กว่าปีแล้วใกล้30 ปีแล้วน็อตไม่มีการแกะไม่มีการขยับไม่มีการถอดเลยเพราะว่าหนึ่งครับ ดูเนี่ย สีคานกับดูสีตรงเนี้ยสีเดียวกันนะนี่ให้ดูสีตรงคานในนี่สีเดิม ครับสีเดิมสีคานในเดิมน็อตไม่มีการแกะไม่มีการขยับแผงกันความร้อนตึงๆ นี่ เดิมๆเลย เนี่ยเดิมๆเลยนะครับ แผ่นกาวความร้อนยังตึงๆนะครับผมเนี่ย ให้ดูครับนี่ น็อตไม่มีการแกะไม่มีการถอดไม่มีการขยับพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power แทนโรงงาน ให้ดูครับซุ้มซอกหรือต่างๆนะคานหน้าเดิมนะครับรูเดิมกลมกิ๊บนะ เห็นไหมรูเดิมอยู่นะครับผมเนี่ย คานหน้าสีเดิมเลยนะครับนี่ คานหน้าเดิมที่สำคัญนะคันนี้เป็นคานหน้าพิเศษคือรุ่น J คาน J นี่คือคานหน้า J นะครับคาน J นี่ก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับเบาะกำมะหยี่กระจกไฟฟ้าของรุ่นตาเต็มนะแต่ถ้าเป็นเบาะรุ่นโป่งหลังหน้าไม่เต็มจะเป็นคาน J จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับนี่คือคาน J แท้โรงงานนะครับหมายเลขต่อหน้าคานชัดเจนทุกตัว บอกเลยสภาพนี้สวยสวยกิ๊บมาก1 ใน 100อ่ะที่ผมว่ากล้าพูดว่า1 ใน 100เอ้ยคือจริงนะ ฮัลโหลครับตะเข็บคานหน้าเดิมเลยไม่มีการจิ้มไม่มีการชนหนักชนเบาเลยนะครับจะดู สภาพนี้ไปหาได้ที่ไหนอ่ะ1 ใน 100มีที่ช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ให้ดูครับ สีคานต่างๆคือสวยมากอ่ะนี่ สีคานต่างๆคือสวยกิ๊บมากเลย นะครับผมนี่สีคานคือสวยกิ๊บ สติ๊กเกอร์เดิมนะแต่ว่าสติ๊กเกอร์อาจจะมีลอกไปบ้างตามกาลเวลาอ่ะ เปิดราคาเลยไฟหน้าติดหมดทุกดวงนะครับ ราคาเพียง 99,000 บาทเท่านั้นนะย้ำราคาใหม่ครั้งหนึ่งครับราคาเพียง 99,000 บาทนะครับผมนะราคานี้บอกเลยว่าที่แรกผมตั้งไว้100,000 กับ 5,000 แต่คิดไปคิดมา ผมก็อยากให้ FC ท่านได้รถแบบที่มีคุณภาพไว้ใช้งานนะครับ 99,000 บาทมาเอาเลยนะครับหรือพูดง่ายๆว่า100,000นะครับนะ100,000 บาทบอกเลยว่าสภาพนี้คุ้มและสภาพสวย1 ใน 100นะครับซื้อไปมีบริการโอนให้ฟรีนะครับผมนะซื้อไปมีบริการโอนให้ฟรีนะครับผมนะบอกเลยว่าเรามีการโอนแจ้งย้ายให้ฟรีเลยนะครับบอกเลยว่าสภาพนี้สวย1 ใน 100หายากฟังจากข้างนอกครับผม โอเคนะครับ 99,000 คุ้มอ่ะ สภาพสวยที่สุดประจำปี68ประจำปี67นะครับผม1 ใน 100ครับสอบขับเจ้า Toyota Mighty X ตาเต็ม SGL ปี 40 กันบ้างครับว่าจะเป็นยังไงครับแต่วันนี้อากาศมืดๆนะครับเพราะผมรีวิวตอนค่ำครับรีวิวด่วนนะครับผมนะแต่ผมบอกแล้วว่า แอร์เย็น แอร์เย็นเกินราคาครับผมขับมานี่จนถ้าว่ามีผ้าห่มก็ได้ตุ้มผ้าห่มอยู่ครับแอร์เย็นจนไม่ยังกระหดหมดหมดแล้วครับผมเดี๋ยวพาทดสอบขับกันบ้างครับผมเกียร์เข้าดีนะครับนี่เห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแต่การันตีว่าเกียร์เข้าดีเกียร์บ่มีโรคบ่มีรุดบ่มีรุ่นนะครับเด้อ โอเคครับตอนนี้กำลังออกไปเดี๋ยวขอดูรถก่อนนะครับผมใจเย็นใจเย็นครับ ผมขับมาคันนี้ผมก็ติดใจนะครับผมเนี่ย โอเคครับ ไปตัวแล้ว แขนเกียร์ดีนะครับเกียร์บ่มีโรคบ่มีรถบ่มีรุ่นครับ นี่ให้ดู นี่ ช่วงล่างก็ หัวโอเคนะครับอาจจะมีกระล็อกกระแลกนิดหนึ่งตามสไตล์รถเก่านะครับอันนี้ต้องเข้าใจครับนี่ แต่ถือว่าปล่อยขับได้นะครับนี่ให้ดูดิ โอ้แบบ ปล่อยขับได้อะท่าทางแบบดีๆเลยอะ แสดงว่าคือว่างคันนี้ดีเกียร์5นะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ สภาพดีครับสำหรับผมให้9เต็ม10นะครับ9เต็ม10สำหรับคันนี้นะครับผมถูกใจผมมาก โอเคถึงหน้าร้านเราแล้วเบรกก็อยู่จึกอยู่จึกนะครับผม เนี่ยต้องคึงพวงมาลัยหน่อยนะครับเพราะว่ารถเก่ามันหลายปีแล้วครับผม เนี่ยแต่ผมบอกเลยว่าสภาพโดยรวมเนี่ยสมบูรณ์ผมให้ก็ 90% นะสภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลย นะครับผมนะนี่ ซื้อไปคือรถพร้อมใช้งานนะครับบอกเลย ไปซื้อไปคันนี้ซ่อมกระทึกเล็กครับผมคุ้มๆนะครับอ่ะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวให้ดู ขึ้นออโต้แบบ one touch ได้ด้วยนะครับผม นี่ขึ้นออโต้แบบ one touch ได้ด้วยแล้วก็นี่ครับ ลงก็ลงได้นะครับผมเห็นไหม ลงก็ลงได้ขึ้นลงได้นะครับ ใช้งานได้จริงเนี่ยสวิตช์ปลดล็อกตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้นี่มันจะมีสวิตช์ปลดล็อกเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ขึ้นลงแล้วใช้งานได้จริงปลดล็อกได้จริงนะครับอ่ะฝากหน้าร้านเอาไว้หนึ่งครับนี่คือหน้าร้านของเราร้านเก่งรถบ้านนะครับผมนะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับจังหวัดนครพนมนะครับผมนะร้านเราจะอยู่ถนนนครพนมธาตุพนมหรือถนนชยางกูล212นะครับผมนะถนนชยางกูลร้านเราจะอยู่ฝั่งขาขึ้นไปตัวในเมืองนครพนมนะครับห่างจากตัวจังหวัดในเมืองนครพนมก็23 โลแต่ถ้าไปทางท่าพนมนะครับขาลงไปนี่ก็ฝั่งท่าพนมก็32 โลนับจากบ้านผมไปนะครับ32 โลถ้าลงไปมุกดาหารก็ ประมาณสัก80 กว่าโลถ้าอุบลก็240 250 โลนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับร้านเรามีกูตนจริงบุคคลก็มีบุคคลจริงนะครับผมนะการันตีว่ามาซื้อรถกับทางเราได้รถชัวร์ 100% นะครับนะโอนจริงขายจริงส่งจริงครับ 100% การันตีว่ามีหน้าร้านจริงนะครับโบมีต้มโบมีขี้ตัวครับผมอยู่นี่นะครับเนาะการันตีนะครับผมนะบอกเลยว่า สภาพนี้บอกเลยว่า Mighty X สภาพนี้มีแค่ช่องผมช่องเดียวนะครับผมนะ มีแค่ช่องผมช่องเดียวนายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับผมนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจกับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวแล้วก็เชื่อว่าเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสองของนายหมูกี้รีวิวนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับช่วยส่งกำลังใจมาให้ผมด้วยครับเดี๋ยวผมหารถมือสองสภาพสวยๆมาแบบนี้ให้ FC ท่านมาบึ่งมาชมกันนะครับผมนะยินดีให้บริการนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบพระคุณ FC หลายนะครับเด้อที่รับชมเราของจบนะครับเนาะครับขอบคุณครับผม ยินดีให้บริการครับมาซื้อมาหาว่ากันครับ